รีวิว Epson นะครับผม นะ EB-L200W นะครับผมสีสันชัดๆ สวยๆ งามๆ นะครับผมรีวิวจริงฉายจริงบนจอ 9 เมตร 50 สุนันท์ดิจิตอลภาพยนตร์นะครับ สีสันสวยงามคมชัดน่าดูนะครับผม ตัวนี้เป็นเลเซอร์รุ่นใหม่จากทาง Epson Thailand นะครับผมเพิ่งเปิดตัวเมื่อมกรานี้เองนะครับผม ทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์ก็หยิบมาทำการรีวิวบนจอภาพยนตร์กันจริงๆนะครับ จะได้ให้รับชมนะครับถึงศักยภาพของตัวเครื่องนะครับ ว่าฉายสู้แสงได้สบายๆนะครับ ชมตัวเครื่องกันเลยนะครับว่า หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับกับ Epson EB-L200W นะฮะ ชมนะครับผม นี่ครับรีวิวจริงฉายจริงบนจอนะครับ ให้รู้ถึงศักยภาพของตัวเครื่องกันเลยนะครับ มั่นใจได้ครับซื้อสินค้าจากทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้ของดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับ และก็ได้ข้อมูลที่จริงเที่ยงตรงนะครับ ว่าจากคำแนะนำจากเรานะครับ ว่าโปรเจคเตอร์ของแต่ละรุ่นนะครับ ฉายกับจอขนาดกี่เมตรกี่เมตรได้นะครับผม นี่วันนี้เป็นจอ 9 เมตร 50 ซูเปอร์นะครับ
การดาแล้วก็หันมา ฟังไฟ
นี่นะครับผม ชมภาพชัดๆ แสงสีสวยๆ อิ่มๆ กันเลยนะครับผม
สุดท้ายค่ะ โอ้ยแล้วพอได้ยินพยาบาลเว้า
นะครับขนาดเปิดไฟเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไฟสว่างๆนะครับผม ชุดเครื่องเสียงนะครับ วันนี้เราฉายจริงด้วย15,000 ลูเมนนะครับ แต่วันนี้เราด้วยเอาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ มา test บนจอจริงฉายจริงให้รับชมกันนะครับ
ใช่เขามาพี่ที่บอกมีหางเสียง แรงมาก ลาดพร้าว80ค่ะ
ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
บอกเพิ่นว่า พ่อลูก